มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พร้อมหลีกทางให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาล พิธาประกาศพร้อมหลีกทางให้เพื่อไทย หากเสียงโหวตนายกครั้งที่สองไม่ผ่าน สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธาประกาศผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่า สวัสดีทุกคนครับ ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงโดยเฉพาะสว สิบสาม เสียง ที่โหวตเห็นชอบให้ผม พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมทราบดีว่าสวหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมาย ที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจครั้งนี้ ที่สำคัญที่สุดผมขอขอบคุณทุกแรงใจ แรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคน แต่ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทำไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับที่หนึ่งในการเลือกตั้ง พรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน คือจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ วันนี้เราพยายามทำทุกวิถีทาง ตามครรลองประชาธิปไตย เพื่อให้เสียงของประชาชนได้รับการตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชน ได้รับการเคารพนี่คือการต่อสู้ร่วมกันไม่ใช่แค่ของพรรคก้าวไกล และ สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกล ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของ แปด พรรค ตัวแทน ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง แต่คือการต่อสู้ของคนไทยทั้งประเทศ เพื่อยืนยันว่าเสียงของประชาชนต้องเป็นเสียงที่กำหนดอนาคตของประเทศนี้ ขอให้เราเดินด้วยกันต่อไป ตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้ แต่เวลาของเราเหลือไม่มาก เพราะผมทราบดีว่า ประเทศไทยเดินต่อไปโดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้อีกไม่ได้และไม่นาน ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้ เราเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้ง ที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิ เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนได้สำเร็จ สมรภูมิที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกสี่วันข้างหน้าก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม และสมรภูมิที่สองก็คือการยื่นเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อตัดอำนาจสวในการเลือกนายกถาวรตลอดกาล ทั้งสองสมรภูมินี้จะไม่มีวันชนะได้หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจสวให้อยู่ข้างประชาชน ผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมกันทำภารกิจกับผม ในสองสมรภูมินี้โดยการส่งสารถึงสว ในทุกวิถีทาง ทุกวิธีการที่ท่านนึกออก ย้ำ ขอให้เป็นวิธีการสร้างสรรค์ ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติของประชาชนหรือโหวตยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน หากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้ว เป็นชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทย โดยเปิดทางให้พรรคอันดับที่สองคือพรรคเพื่อไทย เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมทั้งแปดพรรค ภายใต้ เอ็ม โอ ยู ที่ทำร่วมกัน และผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลทุกคน พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แต่กว่าจะถึงวันนั้นเราไม่ยอมแพ้แน่นอน และขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้จนที่สุด ผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวไม่อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้จริง จึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่าน ร่วมกันทำภารกิจเพื่อให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้สำเร็จ อนาคตของพรรคก้าวไกลได้การจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้ว มาช่วยกันส่งสารเพื่อเปลี่ยนใจสวขอบคุณครับ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะคะ ถูกโพสต์ออกไปต่างก็มีประชาชนชาวไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ